นี่คือขั้นตอนของปลา ปลาอะไรครับ
ปลาตั้งโกครับ
ปลา
แฮ่
อันนี้ปลา
ปลาคอใหญ่
ปลามองไม่เจอ
ทำไมครับ
ปลาซ่อน อันนี้เมนูอะไรฮะ เมนูอะไรครับเชฟ
ครับ
แทรกเข้ามาถูกจังหวะด้วยนะ
ที่เมนูอะไรดี
อันนี้เมนู
อันนี้เลยครับ อันนี้คือเครื่องผนึกเติมกำลัง
ใบไม้ร่าเริง
ใบไม้ร่าเริง
เพิ่มความหอม
มาแล้ว มาแล้วนะครับ ปลาช่อนลุยสวน ไม่ใช่
เปะสะ
เปะ ไม่ใช่ เออ ถูกแล้ว เดี๋ยวรอดู
ครับไอ้
รอดูตอนต่อไป
โอ้ นี่เลย
นี่ เครื่องครบครันต้องวังเวงเวิร์ดใจ นี่ครับ ขาดเครื่องไม่ได้ น้ำจ้ำ อันนี้คือสำหรับทำน้ำจ้ำ
ไม่ใช่น้ำจ้ำนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องหมักครับ
หมักปลาครับ
นะ
หมักปลาครับ
หมักปลาแก้คาว
ใช่ครับ
นี่
ปกติแก้คาวก็จะเป็น 40 ดีกรีนะครับ แต่วันนี้ใส่พริกไทยครับ
นะ
พริกไทยครับ
พริกไทยครับ ใส่พริกไทยนะ ไม่ใช่ 40 ดีกรีนะ
แล้วก็ขมิ้นครับ ผงขมิ้นครับ สึกหัวหน้า
ได้เครื่องเรียบร้อยแล้วก็
บ้านเนอะ
ทาที่ตัวปลาช่อน
สนุกไหมครับ
ไม่ให้คาวนะครับ
เหลืองอ๋อย เหลืองอ๋อย
ใส่น้ำมันด้วยนะ
ปกติเราชอบคาวอยู่แล้ว
ไอ้นั่นกิน ไอ้นั่นเลียครับ เลยชอบคาวครับ ลิ้นครับ อันนี้กินครับ
อันนี้กลืนครับ กลืน
เหลืองอ๋อย เหลืองอ๋อย
ใบสะระแหน่ครับผม ใบสะระแหน่ครับ
สะระแหน่ สะระแหน่พันธุ์ใหม่ครับ สะระแหน่กลายพันธุ์
อ๋อ เหลืองๆ ครับ น้อง
อันนี้แก้คาวนะฮะ แก้เลี่ยน
แก้คาวครับ ใบยอ
นี่ครับ เสร็จแล้วก็วางลงไปในหม้อซึ้งนะครับ หม้อซึ้งนี่คือมีใบไม้ร่าเริงนะครับ ใบใหญ่กับใบเล็ก นี่อันนี้ใบเล็ก ใบไม้ร่าเริงนะครับ เยี่ยม ตามด้วยใบไม้คัดพิเศษนะครับ ใบยอ ใบชมนะ อันนี้คือใบยอ
ใบชมใช่ ไม่ต้อง
ปกด้วยใบยอ นี่
เน้นผักครับ
เชฟจำสูตรไว้ได้ เน้นทำไม่เน้นอร่อย
เน้นทำ
นะ พอโปะเสร็จก็ตามด้วยผักเครื่องเคียงเข้าไปนะครับ นี่ สูตรใครสูตรมันนะฮะ อร่อยไม่อร่อยอีกเรื่องหนึ่งนะครับ อันนี้
เด็ดครับ เด็ด
เนี่ย ทีเด็ด ทีเด็ดอยู่ที่น้ำจ้ำ
น้ำจิ้ม
ต้องมาทำน้ำจ้ำอีก น้ำจิ้มอีกนะครับ อาดปะ บึ้ม บึ้ม เฮ้ย เป็นไง
อะโมจินเยล
เอา มา นี่แหละ เอามันทำแบบบ้านๆ นี่แหละ เน้นที่ผลลัพธ์คือสุก เยี่ยม รอดูผลอีก 20 นาทีครับ
จะเข้าใจ
เอา ได้เวลานะครับ 20 นาที สุกแล้ว ดูผลงาน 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 ดูผลงาน
เรื่องประชุมนี่ก็เลยว่า ตอนแรกผม โอ้ บอกว่า
เปิดดิ เปิด
แบบใหญ่ๆ เลย ให้มันดังๆ ไปเลยอะลูก จัดได้ เอ้ย ว่าอย่าเพิ่งเซ็นได้ไหมล่ะ
เอ้ย
เพราะว่าคนเซ็นมันเป็นปี
เอ้ย
67
เดี๋ยวเราให้มัน
แต่ว่าตอนนี้ก็เลยว่าไอ้คนก็ต้อง
อันนี้เอาแค่พวกนี้ออก
เกือบแล้ว เกือบแล้ว